สวัสดีครับ เจอกับครูอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะเจอในส่วนของเวิร์กช็อปนะครับที่เป็นในส่วนของการ์ดอวยพรวันแม่นะครับ ซึ่งนะครับการ์ดอวยพรวันแม่นะครับ เดือนนี้เป็นเดือนสิงหาคมนะครับ ใกล้จะถึงวันแม่ของเราแล้วนะครับ วันนี้ครูนำเวิร์กช็อปในส่วนของการออกแบบการ์ดอวยพรวันแม่นะครับ เพื่อจะเป็นในส่วนของของขวัญนะครับ ที่เราสามารถสร้างเองได้นะครับ เพื่อจะให้คุณแม่ของเราภูมิใจนะครับคราวนี้นะครับเรามาดูนะครับในส่วนของ นะครับวัตถุประสงค์ในส่วนของการเรียนการสอนของการออกแบบการ์ดอวยพรวันแม่นะครับ ข้อแรกเลยนะครับบอกหลักการหรือแนวคิดในส่วนของการออกแบบการ์ดอวยพรวันแม่ได้นะครับ ข้อที่สองนะครับออกแบบการ์ดอวยพรวันแม่โดยใช้โปรแกรม Adobe Photoshop ซี เอส สาม แล้วก็โปรแกรม Adobe Illustrator ซี เอส สาม ได้นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับสามารถนำการ์ดที่นักเรียนออกแบบนักศึกษาออกแบบวันนี้นะครับ ไป ให้แม่นะครับในวันที่ สิบสอง สิงหานี้ได้นะครับ ในส่วนของการออกแบบนะครับ ก็จะมีเทคนิคต่างๆที่ครูนำมาฝากกันในวันนี้นะครับ คราวนี้ รายการสอนนะครับ ก็จะมีในส่วนของนะครับเดี๋ยวครูขอปรับในส่วนของหน้าจอแป๊บหนึ่งนะครับ สักครู่นะครับ เพื่อความมองเห็นนะครับของนักเรียนได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ขยายหน้าจอให้ใหญ่ อันนี้ก็จะได้เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เรามาดูต่อนะครับ รายการสอนนะครับก็จะเป็นในลักษณะของนะครับข้อแรกเลยนะครับหลักการหรือแนวคิดในส่วนของการออกแบบการ์ดอวยพรวันแม่นะครับว่าจะมีหลักการหรือแนวคิดนะครับในส่วนของการออกแบบเป็นยังไงบ้างนะครับในข้อที่สองนะครับขั้นตอนในส่วนของการออกแบบการ์ดอวยพรวันแม่นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับสามารถนำการ์ดอวยพรวันแม่ไปใช้งานได้ นะครับคราวนี้เรามาดูความหมายของการ์ดอวยพรกันก่อนนะครับ ความหมายของการ์ดอวยพรนะครับหมายถึงสิ่งที่ให้บรรยายความรู้สึกต่างๆนะครับลงในการ์ดเพื่อบอกความรู้สึกของเราในช่วงเทศกาลหรือวันสำคัญต่างๆนะครับเช่นการ์ดอวยพรวันเกิดนะครับการ์ดอวยพรวันขึ้นปีใหม่การ์ดอวยพรวันพ่อพ่อนะครับหรือการ์ดอวยพรวันแม่นะครับหรือการ์ดแสดงความยินดีต่างๆนะครับหลักการวันนี้นะครับที่ครูจะสอนในส่วนของการออกแบบนักเรียนสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในโอกาสต่างๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการ์ดอวยพรวันเกิดนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของการ์ดอวยพรวันพ่อนะครับเราก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ คราวนี้นะครับเมื่อเรามีการ์ดแล้วนะครับในการ์ดก็จะต้องประกอบไปด้วยคำอวยพรนะครับคำอวยพรหมายถึงถ้อยคำที่แสดงเจตนาถึงความปรารถนาดีนะครับมุ่งหวังให้ผู้ที่ได้รับมีความสุขความสำเร็จแล้วก็สมหวังในสิ่งที่พึงประสงค์นะครับ มักใช้ถ้อยคำที่ไพเราะและมีความหมายที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นคำที่นักเรียนนักศึกษาเขียนขึ้นเนี่ยนะครับก็จะต้องดูด้วยว่าสละสลวยหรือเปล่านะครับ เป็นคำที่เขานิยมพูดกันไหมนะครับนะครับบางคำนักเรียนก็ไม่ควรที่จะนำมาใช้นะครับก็ดูในส่วนของคำอวยพรด้วย แล้วก็ในส่วนของคำอวยพรนะครับจะแบ่งออกเป็นสองประเภทหลักๆด้วยกันนะครับประเภทแรกก็จะเป็นในส่วนของคำอวยพรในโอกาสทั่วๆไปนะครับเช่นผู้ใหญ่ให้พรเด็กๆนะครับหรือครูให้พรลูกศิษย์นะครับในโอกาสต่างๆเช่นลูกศิษย์จบการศึกษานะครับ ในส่วนที่สองก็จะเป็นในส่วนของคำอวยพรเฉพาะโอกาสหรือโอกาสพิเศษเช่นวันเกิดนะครับวันปีใหม่นะครับแต่งงานหรือเนื่องในโอกาสสำเร็จการศึกษานะครับเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่ครูจะสอนในส่วนของการออกแบบวันนี้ก็คือคำอวยพรก็จะดูในส่วนของโอกาสพิเศษต่างๆก็คือเป็นวันนะครับเป็นวันแม่นะครับของเรา เสร็จแล้วในส่วนของขนาดการ์ดอวยพรนะครับที่นิยมนะครับก็จะมีขนาด สี่คูณหก นิ้ว สี่คูณหก นิ้วในที่นี้ก็คือเป็นขนาดนะครับจัมโบ้นะครับขนาดรูปถ่ายจัมโบ้นั่นเองที่เรานำไปล้างหรือนำไปอัดตามร้านถ่ายรูปนะครับก็จะมีขนาด สี่คูณหก นิ้ว หรือนะครับนักเรียนนักศึกษาก็สามารถออกแบบตามความต้องการของนักเรียนนักศึกษาเองได้นะครับอาจจะใช้นะครับตามขนาดที่ตนเองต้องการนะครับก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับวันนี้ตัวอย่างนะครับของการ์ดอวยพรนะครับก็จะมีไม่เยอะนะครับวันนี้ก็จะใช้เทคนิคนะครับไม่มากนะครับก็จะเป็นเทคนิคที่ได้เรียนมาบ้างแล้วในส่วนของเวิร์กช็อปแล้วก็นำมาประยุกต์ใช้งานนะครับสังเกตนะครับรูปที่ครูนำมาก็เป็นรูปคุณแม่ของคุณครูนั่นเองนะครับก็การนี้หลังจากครูสอนเสร็จครูก็จะส่งให้แม่นะครับอ่าคราวนี้เรามาดูในส่วนของหลักการออกแบบกันได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับให้นักเรียนเปิดโปรแกรมนะครับในส่วนของ Illustrator ขึ้นมานะครับ อ่าพอได้ในส่วนของหน้าต่างของโปรแกรมนะครับก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับให้นักเรียนกำหนดในส่วนของ ชิ้นงานของเราก่อนนะครับว่าเราจะกำหนดชิ้นงานมีขนาดเท่าไหร่นะครับในที่นี้ครูขอกำหนดนะครับเป็นขนาดจัมโบ้นะครับก็คือรูปถ่ายขนาด สี่คูณหก นิ้วนั่นเองนะครับในส่วนของความกว้างนะครับนักเรียนก็สามารถเลือกได้เลยนะครับกำหนด เป็นในลักษณะของสี่นะครับแล้วก็ความสูงก็หกนะครับแล้วก็หน่วยก็เป็นนิ้วนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับกดปุ่ม โอเคได้เลยนะครับก็จะได้พื้นที่นะครับสำหรับการออกแบบนะครับชิ้นงานนะครับสังเกตว่านะครับของครูนะครับตอนนี้จะมีอยู่ทั้งหมดสองส่วนด้วยกันนะครับส่วนที่เป็นในลักษณะของข้อความนะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นในลักษณะของรูปนะครับสังเกตนะครับด้านล่างนะครับจะเป็นข้อความนะครับ ข้อความด้านล่างนะครับก็จะเป็นในส่วนของการออกแบบที่เราสามารถออกแบบ มาได้เองนะครับไม่ซ้ำกับนะครับโลโก้ของใครนะครับด้านล่างของครูนะครับก็จะเป็นในลักษณะของรูปหัวใจนะครับในรูปหัวใจก็จะมีในส่วนของลักษณะข้อความนะครับ ที่เขียนคำว่า I love mom นะครับ ถัดมานะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นในส่วนของข้อความนะครับวันแม่ปีนี้นะครับขอให้คุณแม่ของลูกมีความสุขมากๆนะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็น I love mom นะครับข้อความก็จะมีแค่นี้นะครับคราวนี้เรามาดูลักษณะนะครับการออกแบบนะครับโลโก้ที่เป็นหัวใจกันก่อนนะครับ อ่ะนะครับในส่วนของการออกแบบนะครับ ก็กลับไปในส่วนของนะครับโปรแกรม Adobe นะครับ Illustrator จากนั้นนะครับวันนี้ยังคงใช้เครื่องมือเดิมเครื่องมือในส่วนของ Pen Tool นะครับ อ่ะนะครับจากนั้นนะครับเลือกเครื่องมือ Pen Tool นะครับ คราวนี้นะครับเราจะสร้างในส่วนของนะครับรูปหัวใจกันนะครับ อ่าเราก็กำหนดจุดเริ่มต้นได้เลยนะครับ อ่าจุดถัดไปนะครับจากนั้นเราก็สามารถดัดในลักษณะให้โค้ง ตามรูปหัวใจได้เลยนะครับ อ่านะครับครูก็ทำการดัดไปแต่ละขั้นนะครับ ถัดไปนะครับก็จะเป็นลักษณะของแขนที่ครูไม่ต้องการครูก็คลิกออกนะครับอันนี้ยังใช้หลักการเดิมนะครับจุดถัดไปนะครับครูก็สร้างขึ้นมานะครับ อ่ะแล้วก็มาจบ อ่ะประมาณนี้นะครับ ได้แล้วครูก็ขยายให้ใหญ่นะครับถ้าเกิดได้มาปุ๊บนะครับปรากฏว่านักเรียนไม่พอใจนะครับนักเรียนสามารถดัดแขนได้นะครับโดยใช้เครื่องมือในส่วนของ Direct Selection Tool นะครับยังเป็นเครื่องมือตัวเดิมอยู่นะครับเลือกเครื่องมือจากนั้นนะครับไปเลือก Object ที่นักเรียนต้องการดัดนะครับ สามารถ จากนั้นนักเรียนสามารถนำ เมาส์ไปจับที่แขนนะครับแล้วก็สามารถขยับให้เล็กลงแล้วก็ยืดนะครับ ได้เช่นเดียวกันนะครับ ขยับ อันนี้เราก็สามารถขยับได้นะครับ ให้แคบให้กว้างนะครับ สมมุติว่าครูได้แล้วนะครับในส่วนของหัวใจนะครับที่เป็นลักษณะ ของโลโก้พอได้ปุ๊บนะครับสังเกตว่ามีลักษณะการเติมสีที่เป็นสีชมพูนะครับ สีชมพูนะครับนักเรียนสามารถเติมได้จากนะครับ palette ที่ชื่อว่า Swatch นะครับเลือก Object นะครับ ที่เราต้องการที่จะเติมสีนะครับตอนนี้ก็คือ Object ของเรามี Object เดียวก็คือรูปหัวใจนะครับจากนั้นนะครับไปเลือกสีที่เราต้องการนะครับ อ่าก็จะได้นะครับเส้นขอบนะครับครูไม่ต้องการนะครับก็ ทำการนะครับ Hidden มันทิ้งนะครับหรือคลิกตรงปุ่ม Stroke นะครับ ตรงในส่วนของเครื่องมือนะครับที่ใช้สำหรับการ fill สีลงไปนะครับแล้วก็คลิกนะครับหนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับตรงเครื่องมือนั้นด้านล่างนะครับเส้นขอบก็จะหายไปนะครับตอนนี้นะครับเราก็ได้รูปหัวใจเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้นักเรียนคลิกในส่วนของ palette ที่ชื่อว่า Layer นะครับ อ่าตอนนี้นะครับสังเกตว่าที่ layer ของเรานะครับ ที่ layer ของเรานะครับ จะมีในส่วนของหนึ่ง layer ที่เป็นรูปหัวใจนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับทำการ Copy นะครับการ Copy นะครับก็ยังใช้เครื่องมือตัวเดิมนะครับก็คือคีย์ลัดในส่วนของ ในส่วนของ Control นะครับบวกตัว C นะครับ จากนั้นนะครับให้นักเรียนกด Control F นะครับเพื่อวางรูปหัวใจตำแหน่งเดิมนะครับ Control T แล้วก็บวก Control F นะครับ เลือกรูปนะครับจากนั้นกด Control C นะครับบวก Control F นะครับ นะครับสังเกตว่าจะมีหัวใจนะครับวางอยู่นะครับสี่ชิ้นนะครับตอนนี้ครูต้องการแค่ สองชิ้นนะครับก็ลบออกนะครับจาก layer ด้านล่างได้เลยนะครับโทษนะครับอาลากนะครับมาวางตรงถังขยะ อ่ะนะครับตอนนี้ใน layer ของครูนะครับก็จะมีในส่วนของหัวใจที่วางอยู่สองรูปนะครับ ตรง layer นะครับทางด้านล่างสุดนะครับให้คลิกล็อกไว้นะครับโดยนะครับหน้า layer นะครับจะมีรูปตาอยู่นะครับถัดมาก็เป็นปุ่มว่างๆนะครับให้คลิกเมาส์หนึ่งครั้งเพื่อทำการล็อก layer นะครับเมื่อเราไปคลิกอีกหนึ่งครั้งนะครับก็จะไม่ล็อกนะครับคลิกเพื่อล็อก layer ไว้นะครับ จากนั้นนะครับ ให้นักเรียนสร้างนะครับเส้น stroke นะครับเพื่อจะตัดรูปหัวใจออกเป็น สามชิ้นนะครับ เลือกนะครับแล้วก็สร้างเส้น stroke นะครับเส้น stroke ในที่นี้นะครับยังใช้เครื่องมือตัวเดิมนะครับก็คือเครื่องมือในส่วนของ Pen Tool เช่นเดียวกันนะครับ จากนั้นก็สามารถลากได้เลยนะครับจำนวนสองเส้น เส้นนะครับให้กำหนดเป็นสีขาวซึ่งมีขนาดเท่ากับสองนะครับครูก็เลือกนะครับเป็นสีขาวก็สลับกันนะครับ เลือกตรงเครื่องมือตรงเส้นนะครับด้านบนนะครับที่เป็น stroke นะครับ ที่เป็นในส่วนของ option นะครับด้านบนสุดเลยนะครับที่ครูเคยสอนในเวิร์กช็อปที่ผ่านมานะครับด้านบนสุดนะครับจะมี stroke อยู่ เราสามารถนะครับ เพิ่มนะครับขนาดของเส้นได้นะครับในที่นี้ครูขอกำหนดเป็นสองพิกเซลนะครับก็คลิกเพิ่มเป็นสองนะครับ จากนั้นเราก็ได้เส้นตัดหัวใจหนึ่งเส้น จากนั้นนะครับให้สร้างอีกเส้นหนึ่งเหมือนเดิมนะครับวิธีการนักเรียนอาจจะใช้นะครับ Copy หรือจะสร้างใหม่ขึ้นมาก็ได้นะครับในที่นี้ครูจะใช้วิธีการ Copy นะครับก็เลือก Object ที่เราต้องการที่จะ Copy นะครับ จากนั้นนะครับ Ctrl C แล้วก็ Ctrl V ก็จะได้เส้นอีกเส้นหนึ่งนะครับ อ่ะตอนนี้นะครับครูได้เส้นสองเส้นแล้วนะครับ อ่ะคราวนี้นะครับครูจะเปลี่ยนในลักษณะของเส้นนะครับ ให้เป็นเส้นผ่านเพื่อตัด Object ออกจากกันนะครับ ให้นักเรียนนะครับเลือกในส่วนของเส้นทั้งสองเส้นนะครับ อ่าเลือกเส้น